เงินที่ได้มาจากการทำชั่วก็เป็นเงินชั่ว เงินที่ได้มาจากการทำดีก็เป็นเงินดี เงินชั่วก็มาเป็นบาป เป็นโชคร้ายแก่บุคคลนั้น เงินดีก็มาเป็นบุญเป็นกุศลส่งเสริมความดีแก่บุคคลนั้น นั่นอย่าไปเข้าใจผิด ทำชั่วมันทำไมไม่ได้เงินน่ะได้ชื่อเสียง ก็รู้ว่าทำชั่วได้เงินก็เป็นเงินชั่วเงิน บาป ได้ชื่อเสียงก็เป็นชื่อเสียงหลอกชื่อเสียงคดโกงชื่อเสียงไม่จริง มันต้องทำดีได้เงินมาก็เป็นเงินดีควรจะเอามากินมาใช้ เลี้ยงร่างกายมันดี ได้ชื่อเสียงมาก็เป็นชื่อเสียงจริงมันก็ควรจะสบายใจ นี่โดยพื้นฐานจะต้องว่า ทำดีดีทำชั่วชั่วผลพลอยได้ก็พลอยดีพลอยชั่วไปตามการกระทำนั้น